สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆก็เจอผมอีกแล้วนะครับสิทธิ์เอ็กเซอร์ไซส์ครับ วันนี้ผมก็นัดช่างมา ต่อเติมบ้านครับจะต่อเติมบ้านด้านข้าง เดี๋ยวไปดูกัน นี่ช่างกำลังลงมือทำนะ บ้านด้านข้าง ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก่อนนะครับ นี่ ให้ช่างต่อเติมด้านข้าง ช่างกำลังลงมือทำอยู่ ตอนนี้กำลังลงมือทำโครงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาดูกันนะครับตอนนี้ผมจะกลับไปทำงานก่อนนะครับ อันนี้คือ แวะมาดูช่างก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน ตอนเย็นเจอกันนะครับ ครับ เพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง ผมก็ได้กลับเข้ามาดูบ้านก่อนนะครับ ที่หลังจากที่เมื่อเช้านี้ ช่างมา ทำโครงหลังคาแล้วก็เจอฝนนะครับ เจอฝน ช่างเจอฝนตก ก็เลยทำได้นิดหน่อยได้กลับบ้านแล้ว นี่ทำโครงหลังคา วันนี้ก็ทำได้แค่นี้ก่อนละมั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมาทำต่อ เดี๋ยวเราได้แค่นี้เราก็แค่นี้ก่อน นี่ไงต่อโครงหลังคามาแล้ว ตืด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 โอ้นั่นใครยืนอยู่นั่นเมีย ยืนเศร้ายืนเศร้า ยืนประเมินวิเคราะห์ นี่ครับโครงหลังคาเรา ครับผม เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวผมจะถ่ายไปก่อนนะ ที่ จะทำโครงหลังคานะตรงนี้ทำโครงหลังคา แล้วก็ปูพื้นกระเบื้อง ปูพื้นกระเบื้องนะครับ ประตูเปิดได้เลยนะไม่ได้ปิด แล้วก็เดี๋ยวไปดูหลังบ้านที่ผมจะทำนะครับ ชี้ไปก่อนชี้ไปก่อน นี่หลังบ้าน หลังบ้านจะเริ่มทำจากตรงนี้เลยนะครับนี่ เราจะเริ่มทำจากตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าหนึ่งประตูนะครับ เป็นประตูเข้าหนึ่งประตู หลังบ้านนะครับเนี่ยแล้วตรงนี้ปูกระเบื้องไปนะครับ ปูกระเบื้องไปแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำโครงหลังคาไปหมดนี่เลยครับ ทำโครงหลังคาหมดนี่เลยแล้วก็ทำโครงหลังคาไปถึงตรงนี้ครับ ทำโครงหลังคาไปถึงตรงฝาท่อดำๆนะครับ นี่แหละคือหลังบ้านที่จะทำโครงหลังคานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หลังบ้านนะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาดู การทำโครงหลังคาวันแรกนะครับโอ้โหตอนนี้แดดแรงมากนนพระอาทิตย์ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับแล้วร่างกายจะแข็งแรงนะครับ สุดท้ายนี้สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายเข้าไปบายเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆเจอผมอีกแล้วนะครับวันนี้ ตอนนี้ผมเลิกงานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลิกงานแล้วแต่ว่าเพื่อนๆครับตอนนี้เป็นเวลาแค่ 17:20 น.นะครับแต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูบ้าน วันที่2ที่เขาทำโครงเหล็กโอ้เสียงไม่ดี เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกัน ว่าเขาทำโครงเหล็กไปถึงไหนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไปดูก่อนเนี่ยตอนนี้เวลาแค่ 17:20 น.หรือ 5:20 น.นั่นเอง แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ตอนนี้เป็นสี่แยกไฟแดงวัดแก้วพิจิตรเนี่ยเราดูฝนกัน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้ช่าง ทำโครงหลังคา วันที่2ไปถึงไหนแล้วนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ
ลงอ้วน
ครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าช่างทำโครงหลังคาวันที่2เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เวลาแค่6 โมงเองนะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก เรารอฝนอยู่ ตอนนี้ เวลา6 โมงหรือ 18:00 น.นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาดูหลังคาก่อนฝนก็ยังตกอยู่ ผมพาดูหลังคาก่อนนะนี่อันนี้โครงหน้านะโครงหน้า เดี๋ยวไปดูโครงหลังก่อน ไปดูโครงหลังก่อนเดินเข้าไปในบ้านกับแม่เลย เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้านก่อน นี่ไงโครงหลังบ้านโอ้ เฮ้ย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 ถอดรองเท้าตรงไหนถอดรองเท้าตรงไหน เดี๋ยวนี้เลย นี่บอกหลายรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะตีลูกชายนี่ นี่ครับโครงหลังคานะครับเดี๋ยว เดินดูรอบบ้านก่อน อย่าลืมนะลูกค้าเอ้ยถ้าไม่ใช่ลูกค้าดิอย่าลืมนะเพื่อนๆนี่ตอนนี้แค่6 โมงเองนะ โอ้ช่างทำโครงหลังคาเสร็จแล้ว นี่ไง เดี๋ยวก็ วันที่3คือพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก ก็น่าจะได้มุงหลังคานะ มุงหลังคาแล้วก็ทำประตูตรงนี้ครับ เมื่อกี้ท่าทางฝนจะตกหนักมากเลย ดูแล้ว โอเคเพื่อนๆเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่3นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะพามาดูอีกนะครับเป็นวันที่3นะ วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อน นี่ตอนนี้เวลา6 โมงนะ โอเคผมจะเข้าบ้าน ฝนตกหนัก นะครับ ฝนตกหนักมาก เพื่อนๆอันนี้บอกไว้นิดนึงนะตรงนี้ผมจะเป็นที่ฟาดตะกร้อผมนะซ้อมตะกร้อฟาด ห้อยตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะ พาเพื่อนๆ ไปดูบ้านผมที่ผม รับเหมาช่างให้มาต่อเติมหลังคาบ้านนะครับวันนี้เป็นวันที่3แล้วที่ช่างทำนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าช่าง ทำ ต่อเติมหลังคาบ้านวันที่3ไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ผมเลิกงานแล้วนะครับวันนี้ตอนนี้เวลา 17.10 น.คือ5 โมงเย็น 5:10 น.แหละแต่วันนี้กับเมื่อวานนี้มันแตกต่างกันมากนะเมื่อวานนี้โอ้โห5 โมงเย็นเนี่ยเหมือนกับ1 ทุ่มเนี่ยแต่วันนี้นะครับท้องฟ้าสดใสเดี๋ยวเราไปดูท้องฟ้าข้างนอกก่อนที่เราจะออกเดินทางไปที่บ้านผมนะครับนี่ไปดูนะครับนี่เป็นไงแดดแรงมากเลยน่าไปเตะตะกร้อมากเลยนะครับแต่ว่าผมติดภารกิจนะครับ วันนี้ผมอยากไปเตะตะกร้อมากเลยเนี่ยตะกร้อที่สนามตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อนะครับอยากจะไปกระโดดฟาดตะกร้อสัก 10-20 ที เฮ้ยอะไรกันรถผ่าไฟแดงเนี่ยรถคันนั้นผ่าไฟแดงนี่เห็นไหม นี่เรามาดูกันนะท้องฟ้าสว่างสดใสนะเพื่อนๆนะครับมีคนปั่นจักรยานด้วยเห็นไหม อันนี้คือสี่แยกไฟแดงวัดแก้วพิจิตรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเพื่อนๆผมสิทธิ์นะครับสิทธิ์โอเคเดี๋ยวเราไปชมบ้านเราไอ้บ้านผมนะครับ กันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เป็นวันที่3แล้วที่ช่าง ต่อเติมหลังคาให้นะครับ ที่ช่างต่อหลังคาไปดูกันว่าไปถึงไหนแล้วต่อหลังคา เดี๋ยวเราไปดูจาก หน้าบ้านก่อนว่าหลังคาหน้าบ้านเป็นยังไงบ้าง โอ้ทำเร็วมากนะครับ หลังคาหน้าบ้านนะครับ นี่เป็นหลังคาขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจาก3วันที่ช่างทำไป นี่เป็นหลังคาขึ้นมาแล้วเอาตรงนี้มองไม่เห็น นี่ครับเป็นหลังคาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่หน้าบ้าน เดี๋ยวต่อไปดูหลังบ้านกันนะครับว่าหลังบ้านเป็นยังไง ดูหลังบ้าน โอ้ว้าวหลังบ้าน เป็นโครงขึ้นมาแล้วนะครับ มี3วันนะครับ โอ้โหนะครับ3วันแล้ว มีชายคาแล้วนะครับหลังบ้านผม หลังบ้านมีชายคาแล้ว ก็เดี๋ยวได้เก็บขอบแล้วก็ติดระแนงแล้วก็ ทำอะไรอีกหลายอย่างอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเท พื้นแล้วก็ ปูกระเบื้องนะครับ เป็นข้างบ้าน เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน ถ่ายข้างนี้นี่นะครับ หลังบ้าน โอเคนี่ก็เป็นวันที่3ที่ช่าง มาทำโครงหลังคาบ้านให้ผมนะครับ ก็ ช่างบอกว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ลูกอะไรอยู่ในตู้เย็นอะ
อะไรนะ
เขียวๆอะ
เขียวๆคืออะไร
อ่ะก็ผลไม้ไงเขียวๆอะ
ไปถามแม่เลย ก็วันนี้เป็นวันที่3ที่ช่างมาทำหลังคาโครงหลังคาบ้านให้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ช่างบอกช่างจะหยุดนะครับช่างไม่มานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะปิดคลิปแค่นี้ก่อนสำหรับโครงหลังคาบ้าน3วันติดๆกันช่างก็ทำได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก่อนปิดคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล้างรถกันนะครับล้างรถเสร็จแล้วเราก็จะได้กลับบ้านกันนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบาย โอเคมันเล่นอยู่นะ เพื่อนๆครับ ผมลืมไปไหนๆแล้วก็มาแนวออกกำลังกายแล้วนะครับพอดีวันนี้ผมมาดูบ้านก็ผมเห็นที่ออกกำลังกายเลยนู่นที่ออกกำลังกายนะครับ ผมจะโหนให้ดูนะครับให้เพื่อนดู เดี๋ยว ปีนเสาก่อนปีน เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน จะขึ้นไปโหนจะขึ้นไปโหน เป็นไงเพื่อนจับได้แล้วเดี๋ยวจะโหนให้ดู10 ที โอ้ โอ้ โห 4 5 6เป็นไงเพื่อน 7 8 9 10เพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ และสุดท้ายนี้ บ๊ายบาย จะกระโดดลงแล้วนะ หนูปิดกล้องได้เลย